แล้วข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอีกหนึ่งวันที่จะมีข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาเรานะคะ ชาวนาเตรียมเฮวันนี้นายกเศรษฐา เตรียมประชุมนบคนัดแรกเคาะงบกว่า เจ็ดหมื่น ล้าน ทำมาตรการดูแลราคาข้าวฤดูการผลิตปี หกหกทับหกเจ็ด พร้อมจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือชาวนากว่า สี่จุดหก ล้านครัวเรือน ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรเตรียมได้รับข่าวดีกันในวันนี้ โดยจะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายข้าวและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบคนะคะ ซึ่งมีวาระสำคัญเกี่ยวกับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทภายใต้โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีผลิต หกหกทับหกเจ็ด โดยแหล่งข่าวได้เปิดเผยว่าในการประชุมคณะกรรมการนโยบาย และบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบค ที่มีนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานจะมีการพิจารณาข้อเสนอของกระทรวงพาณิชย์ เกี่ยวกับมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือก และช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรปีผลิต หกหกทับหกเจ็ด รวม สี่ มาตรการ มีวงเงินรวมกว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาทนะคะ โดยที่ผ่านมานายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้ยืนยันว่า มาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือก และช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรปีผลิต หกหกทับหกเจ็ด ทั้งหมดนั้น กระทรวงพาณิชย์ได้พิจารณาแล้ว และพร้อมเสนอที่ประชุมนบคก่อนที่จะเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เพื่อพิจารณาต่อไปนะคะ มาดูสี่มาตรการเกี่ยวกับการช่วยเหลือชาวนาปีผลิต หกหกทับหกเจ็ด วงเงินรวมกว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาทนะคะ หนึ่ง โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี ปีผลิต หกหกทับหกเจ็ด ก็เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรมีเงินทุนหมุนเวียน ระหว่างชะลอการขายข้าวในช่วงที่ผลผลิตออกสู่ตลาดจำนวนมาก และได้ราคาต่ำกว่าตลาดนะคะ โดยไม่คิดดอกเบี้ยกับเกษตรกร เป้าหมาย สาม ล้านตัน โดยช่วยเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน ในกรณีเข้าร่วมกับสหกรณ์นะคะ สหกรณ์รับ หนึ่งพัน บาทต่อตัน พี่น้องเกษตรกรรับ ห้าร้อย บาทต่อตัน เก็บไว้ในยุ้งฉาง หนึ่งถึงห้า เดือน และให้นำมาออกขายเมื่อข้าวราคาดีนะคะ สอง โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยสถาบันเกษตรกรปีผลิต หกหกทับหกเจ็ด สำหรับสหกรณ์การเกษตรกลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชน และศูนย์ข้าวชุมชนที่ประกอบธุรกิจรวบรวมข้าวจากเกษตรกรสมาชิก เกษตรกรทั่วไป เป้าหมาย หนึ่ง ล้านตันนะคะ โดยช่วยดอกเบี้ย สิบห้า เดือน ในอัตรา สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ สหกรณ์เสียดอกเบี้ยแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สาม โครงการชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อกนะคะ ก็เพื่อเพิ่มสภาพคล่องให้ผู้ประกอบการค้าข้าว ในการดูดซับผลผลิตไว้เป็นระยะเวลา สองถึงหก เดือน โดยรัฐบาลชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการค้าข้าวที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ผ่านธนาคารพาณิชย์ หรือธนาคารของรัฐที่ผู้ประกอบการค้าข้าวเป็นลูกค้าอยู่เป้าหมาย สิบ ล้านตัน ช่วยดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ เก็บสต็อก สองถึงหก เดือน และ สี่ โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีผลิต หกหกทับหกเจ็ด หรือเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะคะ สนับสนุนเงินให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ปีผลิต หกหกทับหกเจ็ด ในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ หรือ สองหมื่น บาทต่อครัวเรือนนะคะ นี่คือการอัปเดตข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนากันในวันนี้ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ให้รีบกดเอาไว้นะคะ ช่วงบ่ายแอดจะมาอัปเดตความคืบหน้าสำหรับข่าวนี้กันนะคะ